ครับเดี๋ยวใช้เวลาเลือกคนหนึ่งนะเดี๋ยวก็ <coughs> มารอดูว่าจะเป็นยังไงนะ เรารอเลือกคนหนึ่งนะครับเอาที่ดำเยอะๆเสียงดูมีตอนนี้ตัดสินใจแล้วก็มี อันนี้อันนี้ครับที่แบบน่าจะโอเค นะครับผม อันนี้แล้วก็อันนี้นะ มันดำเยอะทั้งสองไง ตัดสินใจกันครับผม ก็ดูยากอยู่นะฮะ ตัวนี้อันนี้อันนี้น่าจะโอเคผมว่านะ อันนี้แล้วกันครับแล้วแต่ดวงได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะมากันมากันครับผมมามามานะฮะ ป้ายธงเช่นเคยนะครับผมมาเปิดกันครับผม นี่เก็บไว้ก่อนนะเชิดชูเผื่อจะแบบได้ของดีบ้าง นะครับผมเปิดหัวมาครับว่าธรรมดาทั่วไปครับน้ำสองน้ำสามนะเก็บไปนะครับผม บอกว่าอ่าตอนนี้ก็แบบเสียงก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า เรามีไมค์ใหม่แล้วครับผม <laughs> ตัวสวยครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงรบกวนบ้างไหมนะครับผม นี่ครับผมลายมันนะลายมันนะครับ ตัวนี้เก็บไปคัดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะลายแบบลายสวยอยู่นะ อ่ะมาครับต่อครับ ไปเลยน้ำสามครับผมมา เอาละครับผม เหมือนวงเลยนะครับเหมือนวงป้ายเรือใบแดงด้วยครับโอ้โหสุดยอดนะไม่รู้น่าจะใช่วงหรือเปล่านะครับผม แต่สวยนะเก็บไว้เป็นหัวเราก่อนแล้วกันนะครับผม ไปศึกษา อีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับผม <coughs> เสือนะฮะเป็นน้ำสองเราไปก่อนนะครับผมสวยสวย สภาพดีนะครับ อ่าน้ำสามครับคัดต่อนะครับ ให้เขาไปคัดต่อเลยนะน้ำสามนะครับ โอ้โหวงวะเนี่ย น่าจะเป็นวงครับหลังทัวร์แบบนี้นะ ตอกปีสองพันสิบเอ็ดด้วยครับผมวงอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นวงนะครับผม นะครับเก็บเป็นหัวนะครับผม ทัวร์สองพันสิบเอ็ดนะครับผมแต่ลายอาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเก็บไปก่อนแล้วกันนะครับผม บางทีข้อมูลเราจะไม่แน่นฮะ ทานไซบีเรียน ไม่รู้จักเลย <laughs> อ๋อเขาบอกเป็นวงไงอะไรทานไซบีเรียนนะครับผมผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยผม เราข้อมูลก็ไม่แน่นนะครับป้ายสาม เอ นะครับผม ลายหน้าหลังนะ ข้อมูลเรียกว่าข้อมูลไม่เยอะ ฮะ มีมีบอกไว้แล้ว แล้วกันนะ เลโก้อะ <laughs> เป็นเลโก้นะครับผมนี่นะ สภาพใหม่ครับ เอาเป็นหัวก่อนแล้วกันนะครับ กันไว้เผื่อไม่มีครับ <laughs> หยอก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 นะ นี่ครับลายแมว ลายแมวน่ารักนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อขายได้นะครับ ครับตัวนี้ Family ครับ สภาพสวยนะครับผม เผื่อเขาจะเอาไปคัดต่อนะครับ เฮ้ย อ๋อ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นวงอีกแล้วนะ ผมว่านะครับ แฟชูเทค เอ็กซ์ แอล นะครับผม ลายมันไม่ได้เยอะ นะครับผม เก็บเป็นหัวแล้วกันนะศึกษาอีกทีหนึ่ง ให้เขาไปคัดต่อนะครับอันนี้ สีมันสดด้วยเหรอครับ เอาละครับ ใครวะเนี่ย <laughs> นี่ใครพี่ อินเดียน อินเดียนนะ อ๋อหัวหน้ากลุ่มอาปาเช่ อ๋อบอกอินเดียนนะครับผม บอกหัวหน้ากลุ่มอาปาเช่ ไม่ค่อยใช้สายครับ แต่ลายสวยครับผมเนี่ย ลายสวยเลย อินเดียนครับ จุดคู่ สวยครับ นี่ครับผมเป็นกลุ่มอินเดียนครับ หัวหน้าเป็นอะไรอะไรกลุ่มหัวหน้าอาปาเช่อะไรครับแต่เขาบอกมา ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ครับ แต่ลายสวยครับผมแต่เก็บคู่นะ ลายหน้าเต็มๆครับ นี่เป็นลายหลังนะครับผม สวยครับ เก็บเป็นหัวแล้วกันครับ ไซส์ เอ็ม นะ อ่า นี่นะครับผมนี่ นักร้องแน่นอนผมว่า The Bowling and Way Tour นะครับผม Bowling and Way Tour นะครับผม ไซส์ M เดียวครับเอ้ยไซส์ S เลยตัวนี้นะ ลายโคตรสวยครับ ลายมันนะ นี่ครับลายมันลายมันนะครับผมไซส์ S นะครับ นี่ ลายหน้านะ ครับผมจะเป็นลายหลังนะครับ เต็มเต็มครับแต่ไซส์เล็กครับเสียดายเหมือนกันนะครับผม สวยมากสวยมากนะครับ เก็บเป็นหัวครับแน่นอนตัวนี้นะ สวยนะครับสวย ลายเต็มมากนะอาจจะมา เอส เอ็ม ได้ครับ เริ่มออกแล้วครับเริ่มออกแล้วนะ มาแล้วครับผมนี่ ยีซู ยีซัตนะครับผมโหสวยๆเลยนะครับนี่ ยีซัตตัวนี้ครับผมนี่อันนี้เป็นลายหน้านะ เป็นงานปั๊มคอนะยีซัต ยีซัตนะครับผมเป็นการปั๊มคอนะครับ นี่ลายหลังครับโคตรสวยเลยนะครับ เราก็อ่านผิดว่ายียีซัตครับอ่ายีซุดนะครับ นะครับยีซุดนะครับลายเต็มๆครับผมสวยๆเลยนะเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วนะ เก็บเป็นหัวนะครับสวยมาก ปุ๊บ ครับสวยครับผมเดวิดเดวิดนะฮะ หลังทัวร์ครับผม สวยครับแต่สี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 เทาๆนะครับ ป้าย สาม เอ นะครับผมป้าย สาม เอ นะครับ เก็บเป็นหัวครับไซส์เล็กอีกแล้วครับผมเสียดายนะ สวย ของเรานะครับ ครึ่งกระสอบแล้วนะครึ่งกระสอบแล้วนะครับ <coughs> ถ้าแข่งอะ เราให้เขาไปคัดต่อนะครับผม เสื้อพื้นครับเสื้อพื้น เอวลอยด้วย เฮ้ยโห เสื้อกล้ามนะ <laughs> โอ้เสื้อกล้ามแต่ลายโดนนะ มีเสื้อกล้ามด้วยนะครับผม ใครก็ไม่รู้อะ แรปก็อตเหรอ <laughs> แรปก็อตนะฮะนี่เสื้อกล้ามครับผมเอามาสิบสี่ครับผมเสื้อกล้าม <laughs> เปิดมาเพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับเก็บไว้ครับเก็บไว้งานหัวครับ มันสวยอ่ะ เสื้อกล้ามสัตว์ด้วยอ่า อเมซอนครับผมอเมซอนครับเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นั่นนะน้ำสองเผื่อไปคัดนะ โอ้โหการ์ตูนอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ครับสวยครับผม มิทานทัวอะไรอย่างนะผมผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนครับผมน่าจะเป็นวงอะไร ในการ์ตูนเขาโคตรสวยนะครับผม ไซส์ L ครับป้ายชูเทคนะ สวยๆครับผมแต่สี สีมันนะ ครับเก็บเป็นหัวนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับผมสภาพมันสวยครับเก็บไว้หัวก่อนแล้วกันแต่ไม่แน่ใจนะ มาแล้วครับผมนี่นะ <laughs> กรูดนะกรูดนะครับผมกรูดนะครับผมเรื่อง Guardian the Galaxy นะครับผม นี่นะครับผม เก็บไว้ครับเห็นมาแล้วครับผม Marvel นะครับผม นี่ครับ Marvel นะ เดี๋ยว Iron Man ตันอเมริกาเฮ้ย โอ้สวยๆครับผม ไซส์เล็กอีกแล้วครับผม ไซส์เล็กนะครับผม ลายหน้าลายเดียวนะ เก็บเป็นหัวนะครับ อ่าไม่ใช่ตอนนี้ได้การ์ตูนแล้ว อะไรมันครับผม สวยครับสวยนะฮะ The Seas นะครับผม Form of the Brand อะไรอย่างนะครับผม เก็บไว้ครับหัวนะ บางทีเราก็เน้นลายครับผม โอ้โห ป้ายดีจัดเลยนะครับผมป้าย All Sport นะครับผม เสียดายครับ ป้ายดีเก็บไว้ก่อนนะครับผม จะลองก่อนนะครับผม โพนี่นะครับผม และสวยครับ อ๋อ Fortnite เกม Fortnite นะครับผมเกมนะ ตอนนี้การ์ตูนออก สามตัวแล้วนะครับ เก็บเป็นหัวนะครับผมแน่นอนครับ ต่อนะครับ Fortnite กันมั้ยเนี่ย มา <laughs> นี่เป็นเกม Fortnite มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นหัวแล้วกันครับเดี๋ยวรอเลือกทีหนึ่งนะ คนนี้เคยได้แล้วนะครับ นักร้องครับผม เคยได้แล้วนะ หัวครับผม น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะ สวยครับแต่มันนะลายมัน <laughs> เดี๋ยวพูดทำนะครับต่อแล้วกันนะครับ อะไรเนี่ยอ๋อแมสันครับผม เป็นแมสันครับผมนี่ออกแล้ว <laughs> นี่ตัวนี้ก็โอเคครับผมสวยเลยนะครับแมสันนะ เป็นลายหน้านะครับผม ลายหน้านะครับ นี่เป็นลายหลังนะ งานปั๊มคอครับผมงานปั๊มคอนะ เอ็ม เอ็ม สอง เอ็กซ์ แอล เขาไซส์ใหญ่อยู่นะครับผมไม่ค่อยเห็นละ มาอยู่ล่างครับตัวนี้แมนสันครับผม สวยนะครับแต่มันเป็นปั๊มคอนะแต่มันไม่ได้เท่าไหร่ Star Wars ครับผม สวยครับ Star Wars นะ เก็บเป็นหัวนะอะไรไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวยนะ ครับผมคัดต่อนะ คัดต่อแล้วกันครับตัวสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วนะ แล้วก็สภาพสวยครับผมก็เก็บเป็นน้ำสองได้นะครับผม
อ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ไว้ตรงนี้นะครับถ้าใครแบบอยากได้นะครับอยากได้หรือว่า ช่วยสนับสนุนผมนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะแบบได้เสื้อไปใส่สวยๆด้วยราคาดีๆนะครับผม ก็ฝากกันนะครับ ไอ จี นี้เลยนะครับเข้าไปเลือกชมได้นะครับราคาโดนใจแน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้าขายชุดนี้หมดก็จะไปเปิดใหม่เรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายมั่งนะ เพื่อแบบ มีหลากหลายเออหลากหลายป้ายนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ เอาวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับผมเอ้ย เอ้ยลืมลืมนะครับถ้าแบบว่าเสียงผิดพลาดประการใดอะไรไงก็ขออภัยด้วยนะครับว่าข้อมูลยังอาจจะยังรู้ไม่ค่อยแน่นมากมายนะครับผมนะครับผมเออ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ไอ จี นี้แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปมันๆนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ